บ่ได้ <laughs> เอฟ ซี ถ่วงมาเลย
วอนปู่ขอหวย จบจากวอนปู่ขอหวยเราจะมาฟัง อดีตรักกุหลาบแดงนะคะฝนกำลังลง
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงอ้อยแจงแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
โศกมานทุกคนเด้อ เอ้ย เอ๊ะเจ๊
วอนปู่ขอหวยครับเพลงนี้ขาดก็ได้
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้พันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเบิกเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่อยู่ในครั้งนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสู้หัวมีขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ศรีศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งห้องกันสั่งว่านั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ศรีศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งห้องกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
แอน you look you look now I say forward you can look นะ
สร้างวัด นั้นให้เสริม ทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
you make photo you you can look photo now I make photo
อ่าสวด
ค่ะผ่านไปนะคะวอนปูคอหวยเอาเอาอีกจักก่อนค่ะจังล่ำของเงาถวายปูเนาะค่ะเนาะเอาอีกก่อนหนึ่งเนาะอดีตรักกุหลาบแดงนะคะแล้วค่ะของเงาเตรียมตัวเนาะค่ะล่ำถวายอ่าตัวหนาปู
เพราะว่ารายการยาวมื้อนี้
รายการมันหลายอย่าง
ถวายต้นเงินแล้วก็สิได้ขึ้นเฮือนใหม่ปูลี่
เออกองเงากะบรรเลงแล้วนั่งล่ำกันล่ำอยู่นี่เขาเขามาล่ำน้ำกันก็ได้
มาฟ้อนอ้อมมา
อ่า
อยู่ปันคนมาจากคนละทีมเลย
มาติดตามนะครับผลงานชุดใหม่ของแม่ครูหอมหวนพร้อมกับอาจารย์สมจิตบัวทอง
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวิแวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก้อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงครั้งก่อนกี่ เฮาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่เคยห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลน ไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ้ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นรักความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจช่วยเพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ว่าพี่ลองบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมที่ไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจเจ้า รู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
ไอเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสอง เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่ซืนใช่เอ๋ยใช่นอคิดกับตะพงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักบ่คู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนมอนนาผู้ห่วงน้ำนางนอง สีนางของน้องคอยเจ้าเออ
วางเงาเตรียมตัวนะครับ อ่าสวยๆนะครับ
ผ่านไปนะคะเอาบันนี้เตรียมตัวกองเงามากค่ะขึ้นมาพี่มาฟ้อนน้ำกัน
มา รวมทีมมาทีมทีมมา
ค่ะรวมทีมได้นะคะ อาลัมสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์เด้ออยู่ณสถานที่แห่งนี้ลูกหลานนำกองเงา นางลำ มาลำบวงสรวง
มาเด้อเขาเก้ฟ้อนใส่กวางเงาน้ำกัน
อ่าขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานได้มาลำ ถวายพร้อมกับถวายเทียนไทยในมื้อนี้วันที่สามสิบมิถุนาสองห้าหกแปดนะคะ